สวัสดีคุณผู้ชมนะครับต้อนรับเข้าสู่เกมการทูตไม่ใช่ทางเลือกเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาต่อกันในตอนที่2นะครับไม่รอช้าเกมแจ้งเตือนบอกมาว่าตอนนี้อาหารผมเหลือน้อยแล้วต้องสร้างเพิ่มสินะเราเป็น town hall ขั้น2นะครับก็สร้างฟาร์มไปดีกว่านี่ครับฟาร์มใหม่เราใช้คน4ใช้ไม้35หิน10แล้วก็เหล็กอีก3ครับพื้นที่เหมาะสมเนี่ยก็เป็นทางฝั่งซ้ายก็แล้วกันนะครับเนื่องจากว่าโล่งเหลือเกินครับเหมาะในการเพาะปลูกอย่างยิ่ง สวยแค่นี้พอก่อนนะครับเนื่องจากว่าคนเนี่ยเหลือเพียงแค่8คนแล้วหวังว่าจะสร้างอาหารได้ไวขึ้นนะแล้วก็ต่อมานะครับเหลือ8คนเนี่ยช่างก่อสร้างเรามีน้อยมากนะครับต้องสร้างช่างก่อสร้างเพิ่มน้องจริง นี่ไง โอเคณซอกหินเหลือบุคคลว่างงานเพียงแค่4คนนะครับเราจะเอาไปสร้างอะไรดีต่อเอ่ย ที่ผมคิดคร่าวๆคือคงจะเป็นตลาดนะตลาดเนี่ยทำให้เราสามารถได้รับเงินทองนะฮะซึ่งเงินทองเนี่ยเอาไปสร้างทหารเก่งๆแล้วก็อัปเกรด town hall ได้ยังไงเลยครับจัดอุ้ย ไม่ใช้คนนี่ว่าใช้หินกับไม้แทนคุณผู้ชมครับนี่เลยโซนนี้แหละจะได้มีความคึกครื้นของการเป็นชุมชนขึ้นนะฮะ ปาหมดแล้วทบทิ้งไปครับอาจจะสร้างหินเพิ่มเพราะว่าหินเองก็เพิ่มน้อยนะแต่การสร้างหินผมว่าเราเน้นอัปเกรดดีกว่านะครับอัปเกรดก็พื้นที่เหมาะสมก็คือ2จุดนี้ ใช้2คนเพิ่มเข้าไปนะครับ barrack ครับมาใหม่แล้วเราสร้างทหารใหม่ไหมเลยครับอุ้ยมีหน้าไม้ใหม่พลหอกผู้รักษาบาดแผลแล้วก็พลขวานนะครับเอาเป็นขวานเลยแล้วกันอยากเห็นขวาน <laughs> โอเควิจัยรอบใหม่นะครับวิจัยรอบนี้เนี่ยมีอะไรบ้างอ่ะ barrack 2วู้ฮิวได้ไวขึ้น 20% นะครับและอีกอันหนึ่งก็คือพลหอกเนี่ยเลือดเยอะขึ้น 30% ครับพลขวานเลือดเยอะขึ้น 20% แล้วก็หน้าไม้ยิงไวขึ้น 25% ครับขวานก่อนดีกว่าคนต่อวันเนี่ยเพิ่มเป็น 35 แต่เนื่องจากว่าไม่มีบ้านเพิ่มเลยออกมาไม่ค่อยได้งั้นเหรอเนี่ยเอ้ยเช้าแล้วอย่าเพิ่งเช้าสิโธ่ ยังสร้างบ้านไม่เสร็จเลยครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยคนจะไม่เพิ่มนะบ้านคนไม่รองรับไงเราต้องเอาให้ทันครับ พอไหมเนี่ยประมาณนี้หวังว่าน่าจะพออยู่นะครับเราสร้างเป็นบล็อกบล็อกโซนไปอาหารแจ้งว่า <laughs> บริโภคต่อวัน 155 นะครับกินกันจุเหลือเกินประชากรเยอะจัดก็แบบนี้แหละครับสงสัยจะต้องสร้างฟาร์มเพิ่มจุดเดียวคงเอาไม่อยู่อาหารเกมนี้เนี่ยมันมีแค่3ประเภทก็คือการทำฟาร์ม ปลาแล้วก็เบอร์รี่ผมก็สร้างไว้เยอะนะแต่เหมือนว่าจะไม่ค่อยพอนะครับ research เสร็จสมบูรณ์แล้วงั้นเยี่ยมเลยครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะต้องเก็บแต้มอื่นๆเนี่ยไว้สร้างกำแพงเมืองนะครับมันใช้พวกหินใช้พวกไม้ใช่ไหมล่ะ ไม่ค่อยมีใครนี่หว่าเก็บไม้ก่อนพวกเรา ผมว่าเอาเป็นแบบไหนดีอะโซนประมาณนี้ก็น่าจะได้อยู่แล้วมั้งครับ บล็อกเข้าให้หินไม่พอ ไม้ไม่พอด้วย <laughs> โอ้โห จะว่าไปลองใช้ฟังก์ชันตลาดก่อนกันแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงระหว่างรอพวกหินไม้ขึ้นนะฮะเปิดตลาดครับด้วยการกดปุ่ม R ขึ้นมา เราสามารถขายของได้ แล้วขายได้เพียงแค่1ประเภทการซื้อขายเนี่ยใช้เวลาประมาณ1นาที40วิงั้นเหรออาหารมีน้อยนะครับเรามีเหล็กเยอะก็ขายเหล็กก่อนดีกว่า เหล็ก50หน่วยครับได้5ทองจัดไปครับเทรดเลย ส่งเรือบินไปแล้ว คือเส้นทางสัญจรธรรมดาทางภาคพื้นดินเนี่ยไม่ปลอดภัยแล้วต้องส่งพวกทางอากาศมาแทนนะครับ โอเคเดี๋ยวจะให้ทหารเนี่ยเฝ้าเอาไว้ ธนูสัก3คนก็แล้วกันนะที่เหลือเดี๋ยวจะไปข้างบนให้หมดเลยครับเกิดมีใครมาดอดเรานี่พ้นขวานใหม่ ดูหน้าตากันครับผม โอ้ดู สมบุกสมบันมากนะเนี่ยทั้งหน้าหลังครับมันเท่ <laughs> ดูแบบมี high class อะไรอย่างเงี้ยนะ
Enemy forces are approaching.
สร้างป้อมเพิ่ม enemy จะมาแล้ว เฮ้ยผมว่าป้อมมาทันหรือเปล่าวะเนี่ย ลักษณะน่าจะไม่ทันนะครับป้อม
Our fortifications are under attack.
ใหญ่ ข้างๆกำแพงเลยก็แล้วกันนะเอายื่นไปด้านหน้าสักนิดหนึ่ง ได้จุดเดียวเองว่ะ เครื่องยิงหินประจำจุดเลยครับผมรีบวิ่งธนูขึ้นกำแพงเมือง ขึ้นไปขึ้นไป ทหารขวานครับไปเก็บหินหน่อยสิ
Our fortifications are under attack.
ก่อนที่พวกเขาจะมานะครับโอ้โหจับเดียวคือรู้เรื่องแล้วก็อึดมากด้วย เอาลงหมดอะสภาพเนี้ย แข็งแกร่งแข็งแกร่ง เริ่มจะระทึกขึ้นแล้วนะทหารขวานผมว่าเดี๋ยวไปข้างหน้าดีกว่าร่วมกับทหารดาบนะครับเราจะไปประจันบานเลย ยังทัพใหญ่ไม่มาครับมันแค่ทัพเล็กเฉยๆ ป้อมใหญ่จะเสร็จแล้ววิจัยเพิ่มไหมล่ะครับวิจัยเพิ่มเป็นตัว ทหารขวานเนี่ยวิ่งไวขึ้นครับแล้วก็สไตล์หลบได้ 20% เป็น skill กดนะครับไม่ใช่ passive นะฮะอันนี้ต้อง active เอามันมาแล้วพลธนูขึ้นไปจำการเร็วเข้ากองทหารแนวหน้าตั้งสติให้มั่นครับไม่ว่าจะเป็นกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมใดที่กษัตริย์เราได้ก่อไว้ต่อพวกกบฏเหล่านี้พวกเรา
They are attacking again.
จะ สาสางให้หรือเรียกง่ายๆครับเป็นคนรับกรรมนี่เองนะ <laughs> แต่หารับกรรมครับกษัตริย์นี่เสวยสุขอยู่บน tower นะ ตั้งมั่นเอาไว้ เตรียมพร้อม จู่โจมได้ เอาเลย
They are attacking again.
ปริมาณเยอะมาก สกัดปีกซ้ายเอาไว้ปีกซ้ายด้วย อย่าให้มันเข้ามาได้ก็เพียงพอแล้วครับ ทดสอบประสิทธิภาพทหารใหม่ไง พลธนูยิงต่อไป skill กดยิงไวขึ้นกดแล้วนะครับ ไปต้านพวกมันอย่างที่เห็นเลยคุณผู้ชมครับมันวันที่3จริงหรือเปล่าเนี่ย
Our fortifications are under attack.
<laughs> ปริมาณนี่ไม่มีคำว่าปราณีผู้เล่นเลยนะครับมันช่างโหดร้ายต่อเราเหลือเกินนะน่าเหลือเลือดน้อยมากถอยมาก่อนคนที่พร้อมสู้กว่าสกัดไว้หน่อยครับ มันเข้าได้ปะลักษณะมันจะเข้าไม่ได้ครับแต่เราเองก็เสียคนไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย บุกเข้ามา ตึงที่มั่นจุดนี้เอาไว้ก่อนสหายทหารเลือดเต็มยังถ้าเต็มแล้วเราก็วิ่งมาเลยครับ
Our fortifications are under attack.
ประจัน บาน เพราะว่าต้องออกไปฆ่าเครื่องยิงหินฝ่ายเขาด้วยนะครับ เหลือเครื่องยิงหินบ้านนี่แล้ว ลุย
They are attacking again.
โอ้เป็นไงคุณผู้ชม สเกลสงครามเริ่มใหญ่ขึ้นนะครับ ประชากรทหารดาบผมตายเยอะมากเลยดูจากซากศพแล้วเนี่ย ต้องมาเก็บศพกันนะครับ แต่กำแพงหินเนี่ยพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าแข็งแกร่งจริงครับ มันแทบจะทำอะไรไม่ค่อยได้เลยนะฮะ ใช่ไหมโหเราโคตรตึงกำแพงหินอะ สุดยอด เดี๋ยวก็ต้องมาซ่อมด้วยนะครับ เพราะว่าบาดเจ็บหนักเกินไปนะฮะซ่อมแซมครับ เราเสียคนไปมากแล้วก็ต้องหาเพิ่ม วันนี้ประชากรว่าง 43 คนครับ เก็บศพสัปเหร่อผมย้ายโซนเก็บศพไปข้างบน เพราะว่ามันดู ไม่ค่อยน่ามองไง <laughs> ก็เลยไปแอบๆ อันนี้ขยายพื้นที่เก็บศพเพิ่มนะครับ
Our fortifications are under attack.
คนเดียวอาจจะไม่เพียงพอเนี่ยเราต้องจะอัปเกรดด้วยนะครับผม เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเก็บไม่ทันไงพอเก็บไม่ทันมันคนก็หัวร้อนนะครับ วันนี้ขายของต่อดีกว่าครับผม เรามีอะไรพอขายบ้างไหมเนี่ย เรามีไม้เยอะอาหารไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เพิ่มไม่ค่อยทันเนี่ยมันบริโภค
They are attacking the walls.
190 ต่อวันเลยครับ เยอะมากๆ ผมขายเหล็กต่อดีกว่าครับ เหล็กรอบนี้เอาเป็น 40 ได้ 4 ทอง เราขายมากเกินไปตลาดก็เลยลดราคาลงมานะครับ เห็นว่าเรามีเยอะเกินไปแล้วมั้งฮะ โอเค ได้ขายไปก่อนครับ ในวันนี้วิจัยต่อไหมเลยครับ วิจัยยังไม่เสร็จเพราะว่าอันเก่านานมากเลยเนี่ยกำแพงฝั่งตะวันตกครับ เราอัปเกรดเพิ่มเป็นกำแพงหินดีกว่านะจะได้มีความแข็งแกร่งเหมือนฝั่งตะวันออกแล้วก็ทางเหนือเขานะครับ พิสูจน์แล้วว่าแข็งจริงๆ นี่ครับสัปเหร่อเก็บศพช้าเนี่ยมันก็เลยเน่าเลยครับ ถูกบูลลี่ปูยี่ปูยำมานะศพ <laughs> เอ้ย มีบางอย่างแจ้งขึ้นมาว่าไม่สามารถทำการปรับปรุงซ่อมแซมได้เนื่องจากว่ามันติดอยู่งั้นเหรอเนี่ย อ๋อใช่ครับเพราะว่าช่าง
Our fortifications are under attack.
ไม่มีพื้นที่พอในการที่จะเข้าไปก่อสร้างนะครับ แล้วลบของเก่าสร้างของใหม่ดีกว่า หาพื้นที่เหมาะๆนะฮะ สร้างเป็น red source นะครับ อันนี้เป็นขั้น2แล้วก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าของเก่าคือขั้น2ด้วย เซฟก่อนได้คืนมานะครับหวังว่าจะมีช่องในการเดินนะฮะคน42คนนะครับ เอา42คนนี้เกณฑ์ทหารดีกว่า ผมรอบนี้ขอเป็นพลทหารหน้าไม้สักครึ่งหนึ่ง
Our fortifications are under attack.
แล้ว ก็พลขวานอีกหน่อย healer อีกสักนิดแล้วกันครับ เต็ม limit ในการก่อสร้างแล้ว รอต่อไปครับพวกเรา 17 คนว่างงานอยู่งั้นเหรอเนี่ย 17 คนนี้ผมว่าเอาไปอัปเกรดให้มันกลายเป็น คนหาหินดีกว่านะ หินนี่ดูจะจำเป็นมากนะเพราะว่าจากเราเองก็มีช่องโหว่นะครับ จริงไหม คือถ้าไม่หินไม่ได้แล้วยุคนี้ไม้ 45 นะครับ ได้ไหมในพื้นที่เหมือนจะไม่ค่อยเหมาะสมอ่ะ มันอ๋อได้เลยครับ เดี๋ยวแดงเดี๋ยวขาว 2 จุดนะฮะ 3 เหรอ 3 ได้อยู่แต่คนหมดแล้วไม่สามารถก่อสร้างได้ครับ เหลือคนเพียงแค่ 5 คนนี้เอาจริงผมว่านะ เอาไปสร้างเป็นพวก Siege Engine ดีกว่านะครับ ได้ไหม Siege มานะครับอุปกรณ์ในการตีเมืองแล้วก็ป้องกันเมืองนะครับ ใช้เหล็ก 10 ด้วย เหล็ก 10 งั้นเหรอ พื้นที่เหมาะสมก็คงจะเป็นด้านหน้านี่นะครับ โซนทหารเรานะ แต่ผมว่าแอบๆดีกว่าก็คือโซนข้างๆนะครับ ข้างบ่อปลา <laughs> น่าจะได้อยู่นะฮะ ต้องการหินเพิ่มไวกว่านี้ speed เกมขึ้นดีกว่านะครับ การวิจัยว่าไงบ้างเนี่ยวิจัยยุคนี้ healing heal ได้แรงขึ้นหนูจัดไปครับ healing การก่อสร้างดีขึ้นนะทางฝั่งใต้ทางฝั่งเหนือตะวันออกตะวันตกนะ
They are attacking our buildings.
ครับ มัน attack อีกแล้วที่เดิมเลยแต่ก็จะเราสกัดกั้นครับตายไส้พวกบ้าเอ้ยผลหน้าไม้ออกมากันอื้อซ่าเฮ้ยมันดอดไปสกัดกั้นหน่อยเร็วเข้า แหมมีช่องโหว่ไม่ได้ครับมันชอบจะแอบมาดอดเราอย่างต่อเนื่องเอ้ยคุณผู้ชมครับลืมดู เห็นแผนที่ไหม มาสองทางเลยครับผม บ้านะ หินยังขึ้นน้อยอยู่เลยอ่ะผมต้องสร้างแล้วสินะทางฝั่งนี้ก็มาเหมือนกันนะครับ ความสำคัญในการก่อสร้างคืออันดับหนึ่ง รีบมาโกยก่อนพวกเราอาจจะต้องย้ายทหารบางส่วนเนี่ยมาป้องกันไว้เหมือนกันนะครับไม่งั้นอาจจะไม่มีใครช่วยเหลือได้ ออกมาครับ เครื่องยิงหินอันนี้ไม่ต้องออกก็แล้วกันนะครับเพราะว่าอยู่ในระยะเหมือนกัน กับดักไหมล่ะทำให้มันล่าช้าลงนะครับกับดักก็ด้วยใช้ไม้2ในการก่อสร้าง แค่นี้ก่อนไม้จะหมดแล้วครับ ต้องหาไม้เพิ่มสินะคนงานพอในการก่อสร้างลงไม้นะครับแต่ก็หาพื้นที่เหมาะสมก่อนดีกว่าเปิดจุดเพิ่มเปิดแล้วเนี่ยไม่มีศัตรูแล้วนะครับในพื้นที่นี้อ้าวใสสะอาดสิครับ
Research complete.
ไปเลยใช้ประกันธรรมชาติคือบ่อน้ำได้ด้วยเยี่ยมโอ้โห แล้วก็ต้องมี ป้อมขนาดใหญ่นะครับเอาเป็นป้อมตรงกลางเลยดีกว่าป่ะเพราะยังไงซะมันต้องโผล่แน่นอนครับสภาพนี้หน้าไม้ขึ้นป้อมเลยครับผม สิ่งก่อสร้างเร็วเข้า กับดักเนี่ยอาจจะสร้างไม่ทันนะครับผมมั่นใจว่าไม่ทันแน่ๆนะ อันนี้โอเคไหมทหารขึ้นกำแพงแล้วนะครับสวยอยู่แต่ก็ปริมาณบอกเลยว่าล้อมแหลมมากเลยครับเอาจริง แอบต้องหาใครเนี่ยมาเติมนะครับโดยเฉพาะโซนนี้นี่เอง มาก่อนพวกเรา3คนนี้ครับประจำที่ไว้เลยนะฮะ น่าจะสำคัญกว่าหรือเปล่า แล้วก็อีกประมาณสัก5คนครับ5คนประจำที่ประตูเอาไว้มันอาจจะมาก็ได้ ทหารขวานขึ้นนี่ไงมันโผล่แล้ว เราสร้างป้อมใหญ่ไม่ทันครับ
They are attacking the walls.
โถ่เอ้ย ข้างบนก็มาด้วยว่ะมันมาหลายทางเลยอ่ะโอ้ไม่นะ ทหารขวานเตรียมพร้อม กำแพงแตกก็ประจันบานสู้เลยครับ
Our fortifications are under attack.
บนโอเคไหมเนี่ย บนคนกันน้อยมาก คนธนูกด skill เลยครับผม ยิงให้ไวขึ้นหน่อยครับ นี่แค่ทางเดียวนะข้างบนเป็นไงบ้างถึงหรือยังอะ
They are attacking the walls.
ข้างบนเองก็ถึงแล้วเหมือนกันนะครับมันเจาะที่ประตูเมืองหลักเลยว่ะ ทหารดาบเข้าที่มั่นไว้ ผมคงจะคุมสองทางไม่ค่อยไหวแล้วมั้งในสภาพเนี้ย
They are attacking again.
แต่ทางนี้มันไม่น้อยกว่าทางข้างบนเลยอะ เยอะเท่ากันหมดนะครับ healer ย้ายหน่อยย้ายมาโซนข้างล่างนะครับ ข้างบนตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง
Our fortifications are under attack.
ผมว่า ป้อมเราน่าจะเอาไม่อยู่แล้วนะครับ พลธนู ลงมาก่อน ลง คนหน้าไม้เรานะครับอันนี้ขึ้นกำแพงครับ
Our fortifications are under attack.
ออกมาก่อน หินมันกระแทกหนักมากอะ รักษาการบาดเจ็บ ให้ด้วย
They are attacking again.
เราสกัดได้ ส่งบางทีมนะครับไปสู้กับพวกเครื่องยิงมันเลยแล้วก็ที่เหลือ
They are attacking again.
แนวนี้ฮะโดนแล้วพลธนูเข้าสกัดกั้นหน่อย มันต้องอาละวาดอย่างหนักแน่ๆเลยว่ะ ทหารครับลงจากกำแพงเมือง ลงมาก่อนนะฮะแล้วก็เตรียมตัวไปสู้ด้านนี้ครับบริเวณ town hall ใหญ่ของเรานั่นเอง ข้างล่างสถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างล่ะครับเนี่ยตอนนี้บอกได้เลยว่ายังคงอึมครึมแล้วก็คลุมเครืออยู่นะครับธนูลงมาเสริมหน่อยมายืนฟรีเลยครับพวกเขายิงใส่เครื่องยิงหินมันเลย
They are attacking the walls.
คือแม้ว่ามันจะอยู่เหนือการควบคุมสักเล็กน้อยนะครับแต่เราก็ยังทำได้พอจะเกือบจะดีอยู่เหมือนกันนะในการต่อสู้ครานี้ครับ เราสูญเสียอยู่ในปริมาณที่พอจะรับได้ไม่มากเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปนะครับกลางๆนั่นเอง ยิงหินมันเยอะมากเลยเนี่ย คนเพิ่มเลยครับทหารขวานมาเลย ยิงข้างหลังข้างหลังนี่เหมือนจะได้โบนัส damage หรือเปล่านะ ต้องลองครับ Open Fire แตกตายไปซะ <laughs> เพื่อกษัตริย์ของพวกเราสู้ตายไอ้พวกตัวยักษ์เนี่ยสร้าง damage มหาศาลเลยนะครับประชาชนตายแล้วบางส่วนโอ้ คนงานเหมืองเรานะครับข้างบนเป็นไงบ้างข้างบนเราใช้คำว่าคลี่คลายแล้วก็ว่าได้เหมือนกันนะครับเนี่ยข้างล่างก็เริ่มจะเจือจางแล้วนะครับ
They are attacking the walls.
คือต้องบอกคุณผู้ชมเลยฮะว่านี่เป็นครั้งแรกในรอบ10 wave นะครับที่เราเจอศึก2ทางแบบนี้เราไม่ได้ฝึกมาเพื่อตั้งรับ2ทางไงเราก็เลยล้วนๆหลอนๆหน่อย
Our fortifications are under attack.
<laughs> แต่ก็โอเค เราทำดีที่สุดแล้วนะครับแม้ว่าจะมีช่องโหว่ช่องแหว่งไปบ้างนะฮะเดี๋ยวอนาคตเนี่ยต้องมีการปรับแก้ไขแน่นอนนะครับเพื่อรับสถานการณ์2ทางนี้อีกนะฮะ
They are attacking again.
ใช่ไหม มันไม่ไหวจริงๆอะ2ทางนะครับต้องสร้างบ้านคนเพิ่มแล้วนะครับผมถ้าสร้างบ้านคนเพิ่มเนี่ยก็แปลว่าเราจะต้องสร้างฟาร์มเพิ่มด้วยนะครับตายกันอื้อเลยอะ สัปเหร่อ ทำงานด่วนเลยครับต้องการสัปเหร่อเพิ่ม graveyard นะฝั่งนี้ครับคงได้อยู่แล้วนะ เอาละอุดกำแพงที่มันรั่วๆก่อนละกันนะครับมีหินพอในการอัปเกรดได้แล้วก็อัปเกรดให้ครบไปเลยฮะ เหลือ108หินแล้วรู้สึกว่าโรงหินของเราเองก็ระเบิดเหมือนกันใช่ไหมล่ะครับเราก็ต้องสร้างเพิ่มแต่ก่อนสร้างเพิ่มก็อุดของเก่าไปก่อนแล้วกันนะฮะ
They are attacking the walls.
หมดไหมเนี่ย โอเคสร้างเพิ่มประชากรเหลือว่างงานเพียงแค่10คนเท่านั้นเองนะครับ10คนได้อยู่สัก2ที่ หมดแล้วครับไม่ได้แล้วเบอร์รี่4จุดเรานะครับลบไปให้หมดเลยแล้วกันแล้วก็ไปเปลี่ยนอาชีพเป็นการทำฟาร์มเพิ่มมีทรัพยากรพอในการทำฟาร์มนะครับแล้วก็สร้างไว้แล้วกัน โซนเกษตรกรเราพอแล้วมั้งผมว่าจะเอาลงมาเพิ่มนะเพราะเมื่อกี้เนี่ยเราเคลียร์เครื่องหินได้ช้ามากๆเลยนะครับแต่ต้องมีการปรับปรุงหน่อยนะในการเคลียร์พวก siege ของเขานี่เลยทหารม้าต้องออกแล้วนะครับแล้วก็ต้องมี siege weapon เพิ่มขึ้นด้วยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ไอ้บ้าพวกนี้นี่มันไม่ยอมรามือจริงนะครับ siege weapon เรามีแค่ catapult ถ้าอยากจะเอาอันอื่นเนี่ยก็ต้องอัพเป็นขั้นที่2นะครับซึ่งขั้น2ก็ต้องพึ่งทรัพยากรด้วยต้องสร้างบ้านคนเพิ่มแต่ก่อนบ้านคนจะเพิ่มเนี่ยก็ต้องมีตัว buff ทรัพยากรบุคคลก่อนละกันนะครับจะได้บวกอัตราการเกิดด้วยนะฮะเอาเป็นพื้นที่นี้มีช่องว่างอีก1ช่องนะครับ เอาเพื่อเบิดต้องเคลียร์พื้นที่ป่าด้วยจะได้มองเห็นชัดขึ้นในการต่อสู้นะครับเขียนผมลองย้ายดูดีกว่า ลบไปสัก2ที่นะครับ เหลือไว้2ที่นะ2ที่นี่เอาไว้เคลียร์พื้นที่ป่าข้างหน้านะครับส่วนทำงานคือจุดนี้เลยก็แล้วกัน มันจะได้ไม่มีอะไรมาบังสายตาในตอนต่อสู้อ่ะคุณผู้ชมโอเคไม้ขั้น2นะครับเอาไว้นี่2จุดไปเหล็กจะว่าไปเรามีมากเกินไปแล้วเนี่ยผมจะขายสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ เอาเป็น30หน่วยได้เงิน3ทองครับ ต้องการ35ทองในการอัปเกรดยุคต่อไปโอ้โหแล้วเมื่อไหร่จะได้วะเนี่ยอันนี้ใช้เหล็กอาหารแล้วก็คนเยี่ยมเลย ออกมาเลยครับ
The new starvation diet is really taking off, sire. Everyone's not eating it.
ท่าน ขุนนางแจ้งว่าตอนนี้เนี่ยปัญหาอาหารเริ่มจะหลอมแหลมอีกแล้วนะครับเบอร์รี่อื้อเลยบ่อเบลเลอร์มีปลาอยู่แค่หย่อมเดียวเนี่ยนะ มันดูไม่แฟร์เลยว่ะ รอบนี้เราขายหินทิ้งแล้วกันนะครับในเมื่อมันยังเกินอยู่แบบนี้นะ หินเท่าไหร่เนี่ยหิน120ได้6นะครับเฮ้ยคุณผู้ชมครับศัตรูจะมาทางฝั่งนี้อีกแล้วโอ้โหแต่รอบนี้เนี่ยมาทางเดียวถือว่าเป็นข่าวดีต่อเรานะครับ massive tower ขนาดใหญ่ต้องออกไป1ที่ เยี่ยมเลย ศัตรูมาเดี๋ยวทำไมชุดมันเปลี่ยนแปลงไปวะมันมีกระโหลกด้วยวะกระโหลก มันมีหัวกะโหลกมาแล้วอ่ะมันอัปเกรดตัวเองขึ้นมาให้เทียบทีมเราเหรอ35คนว่างครับจับไปเป็นทหารให้หมดเลยก็แล้วกันนะฮะนี่เลยหน้าไม้ที่ต้องหน้าไม้แล้วเนื่องจากว่าเมื่อกี้เนี่ยมันมีหัวกะโหลกไงทหารขวานประจำที่ไว้ healer ต้องมี healer เสริมเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมเนี่ยอาจจะบ้าเลือดมากเกินไปต้องมี healer คอย support แต่มันก็ใช้ไม้อะนะพลหน้าไม้นี่อาจจะต้องรอคำสั่งก่อนนะครับว่าจะยังไงทหารม้าผมจะไปสร้างประตูเอาไว้ให้พวกเขาก่อนนะครับในการออกมาครั้งนี้ นี่เลยครับประตูเหลือ9คนว่าง9คนว่างเนี่ยเราไปสร้างโรงตัดไม้เพิ่มดีกว่าไหมล่ะครับมันจะได้ตัดไม้ได้ไวขึ้นโซนปลอดภัยคือโซนจุดนี้มั้งนะไม่อยากสร้างลึกนะครับเกรงว่าพวกโจรเนี่ยอาจจะยังเฝ้าอยู่ก็ได้ ทหารรวมพลธนูขึ้นป้อมปราการไปครับ
Enemy forces are approaching.
Wave ต่อไปมาแล้ว วิจัยรอเลยดีกว่านะครับ อันต่อไปคือหน้าไม้ยิงได้ไวขึ้นจัดไป speed เกมใช้เวลาในการอัปเกรด3นาทีโคตรนานเลยครับ หน้าไม้เข้าประจำที่หมดแล้วบรรจุเตรียมพร้อม สร้างป้อมเพิ่มดีกว่าไหมเลยครับ เอาเป็นชั้นต่อข้างหลังเนี่ยเผื่อมันจะทะลวงมาหาเรานะครับ จะได้มีชั้นต่อไปในการปกป้องตัวเองด้วย ทหารดาบไม่ได้ใช้แล้วแหละ ลบทิ้งไปดีกว่าครับ2คนเจ๊งไปเลย พล healer รวมพลพวกเรา มาแล้ว เดี๋ยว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 เฮ้ยทำไมมันมาแต่ตัวยักษ์วะเนี่ย ยักษ์รัวๆเลยครับ
Our fortifications are under attack.
พลธนู เปิดฉากยิงแบบรัวๆ ทหารขวานี่ ถ้าจะไปเสี่ยงสู้ต้องมี healer คอย support นะครับ หน้าไม้เอาอยู่ครับ ยิงได้แรงอยู่นะ
They are attacking again.
ตึงแนวรบเอาไว้ ทหารม้าแห่งโรฮันออกมาเลย เราเจอเหยื่อของเราแล้ว โจมตีได้ ป้อมปราการพังหรือยัง ยังไม่พังนะครับ ยังคงโอเค แต่ตรงนี้เป็นรูโหว่ไปแล้ว ทหารขวานกับ healer combo คู่กันครับ ก็เลยทำให้เราสามารถตึงไว้ได้ แม้ต้องสูญเสียก็ตาม โอเค ถอยมาถอยมา กำแพงจะพังเลยครับพวกเราลง ทหารดาบ ทหารดาบ ทหารม้าดาบ เราเสียพลหน้าไม้บางส่วนเหมือนกันนะครับ เนื่องจากว่ามันตีเหมือน AOE มาถึงเราอะ หลบไปหลบไปซะ แล้วก็ไปสังหารไอ้พวกเครื่องยิงมันเลย healer รักษาบาดแผลเพื่อนๆด้วยนะครับ ตอนนี้ต้องการพวกนายมากเลย เตรียมพร้อมตะรุมบอล ดูเสียงนี่ฮะ เหมือนแบบห้ามหันเอาให้เสียชีวิตให้ได้งานเนี้ยทุกคนต้องตายครับ Research complete แล้วหน้าไม้ยิงไวขึ้น แต่ทหารม้าบาดเจ็บหนักเกินไปถอยก่อนแล้วกัน42คนครับ42คนหน้าไม้แบบไม่ต้องคิดเลยครับ <laughs> สำคัญมากเอาจริงๆตอนนี้หน้าไม้
Our units are in combat.
กองขวานเลือดพร้อมแล้วประจันบานได้ วันนี้ตัวบิ๊กบิ๊กมาหมดเลยอะ และแล้วคุณผู้ชมครับ ในสงครามของความวุ่นวายนี้เราก็สามารถมีชัยเหนือพวกกบฏนะครับผม โหคือ <laughs> ใครมันจะไปคิดว่ามันจะมารูปแบบนี้เอาตัวใหญ่แกจะมาระเบิด tower เราให้เกลี้ยงนะครับแต่เราก็ตึงที่มั่นไว้ได้ดีอยู่นะฮะ แต่ผมว่านะ คือเหล็กอ่ะจำเป็นในการสร้างสรรค์ทหารที่มันเก่งๆมากนะครับต้องหาทรัพยากรเหล็กเพิ่มลงเหล็กพื้นที่ไม่เหมาะสมในการก่อสร้างต้องเปิดพื้นที่ก่อนนะครับทหารม้า ไปเช็คหน่อยสิ อ้าวปลาหมดแล้วครับก็ต้องลบทิ้งไปลาก่อนนะปลา เราต้องขยายจุดทำกินแล้วอ่ะพึ่งแค่ตัวฟาร์มอย่างเดียวไม่ได้แล้วนะครับ มันต้องไปที่อื่นบ้าง แต่จะว่าไปหาพื้นที่เหมาะสมจุดไหนดีล่ะครับเนี่ยเอาเป็นข้างล่างต่อก็แล้วกันนะครับ เนื่องจากว่าเราได้จัดสรรไว้แล้วนะฮะฟาร์ม ต้องสร้างทดแทนกันนะครับ ไม่แทนไม่ได้จริงๆอ่ะมันบังคับแล้วอ่ะในงั้นหาอาหารไม่ออกครับ ขวานแทนคนเก่าแล้วกันนะครับ เรามีหินเยอะไงทหารขวานใช้หินสร้างนะครับ ส่วนหน้าไม้ใช้เหล็กสร้าง คือเมื่อกี้นี่เราเสียหน้าไม้ไปเยอะเกินนะครับ จากการถูกทุบ <laughs> ถูกทุบ <laughs> มันทุบแรงแรง อ่ะโอเคครับผม เฮ้ยข้างบนดอดงั้นเหรอทหารไม้อยู่ใกล้ๆนะครับ พอดีเลยไปแสดงศักยภาพหน่อยก็แล้วกันนะครับงั้นระหว่างนี้ผมขายไม้ไม้เยอะมากเลยเนี่ย ไม้ขายไป200ครับได้มา5ทองก็ยังดีครับ แสดงศักยภาพ พวกตัวเล็กเนี่ยไม่ใช่ปัญหาของเราแล้วนะครับ ปัญหาคือตัวใหญ่ว่าจะเอาลงยังไงใช่ไหม หน้าไม้พึ่งแค่หน้าไม้คงจะไม่พอต้องพุ่ง siege weapon ด้วยนะครับ เห็นว่า siege weapon เนี่ยมี ballista อยู่ไงต้องสร้างให้ได้นะครับ อ่ะคุณผู้ชมครับวันนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับในการสรรสร้างแล้วก็ป้องกัน tower ของเรานะครับเกือบจะไม่รอดแล้วเมื่อตัวใหญ่มานะฮะครับก็ถ้าชอบในสงครามวันนี้ยังไงฝากกดไลค์ subscribe ให้หน่อยก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวสงครามต่อไปเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างรอดูกันแล้วกันนะครับในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ครับผม <laughs> เกือบท้อเลยเจอตัวใหญ่มา